สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 122 นะครับ มีพระเก่าๆประจำวันหยุดวันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ ที่ 16 สิงหาคมนะครับ มาใหม่หลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ทักหรือโทรนะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ หรือดูเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่ 122 ครับ มีแต่พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ รายการแรกนะครับ ของเข้ารอบสายๆนะครับ วันนี้นะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยเก่ามากนะครับ องค์ที่1นะครับ มีมวลสารนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ เช่นเดิมนะครับ ลำดับที่1ช่วงกลางเดือนนี้นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆเข้าใหม่ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆ สวยงามมากนะครับ เหมาบ้านๆมานะครับ1ชุดนะครับ บางนะครับและสวยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พระเก่าๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จองค์ที่1นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่4ของรายการนะครับ เดิมๆเก่าๆแห้งๆนะครับ พระสมเด็จ สีสวย เนื้อเก่างดงามนะครับ มีมวลสารเยอะนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ พระสมเด็จบ้านๆนะครับ องค์ที่4เก่ามากๆนะครับ ท่านใดที่ชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ ลำดับที่4 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยม สมบูรณ์สุดๆนะครับ งดงามมากครับ ลำดับที่4 ต่อไปก็เป็นองค์ที่5นะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมองค์ที่5เหมาบ้านๆมานะครับ ล่าสุดนะครับ เนื้อที่สวยเด็ดๆ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดครับ มีมวลสารนะครับ เยอะนะครับ พระสมเด็จองค์ที่5ครับ สวยงามนะครับ เกศทะลุซุ้มครับ พระเก่าสวยเหมามาใหม่ล่าสุดครับ ลำดับที่5สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็องค์ที่6นะครับ พระสมเด็จสองพี่น้องนะครับ วัดระฆังนะครับ ยุคโบราณครับ ได้ธรรมชาตินะครับ ความเก่าและเนื้อแกร่งมากนะครับ งดงามสุดๆครับ พระสมเด็จองค์ที่6 เป็นพระชุดโบราณนะครับมีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ที่ สร้างในกรณีพิเศษนะครับ พิมพ์สองพี่น้องครับขาโต๊ะ3ชั้น เนื้อเก่าสุดๆนะครับ พระสมเด็จ บ้านๆนะครับองค์ที่6งดงามและสมบูรณ์ครับบางนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับเมตตาค้าขายสุดยอดนะครับ เมตตามหานิยม หลังยันนะครับปี13พร้อมตลับนะครับ ยันลึกคมชัดครับ พระสมเด็จปกโพยอดนิยม มาใหม่ๆนะครับสวยงามมากครับ องค์นี้เนื้อเทาดำนะครับ เนื้อออกเทาๆนะครับ ใบโพลึกคมชัด หน้าตาก็สวยเดิมนะครับ ปี 2513 หลังยันจมนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภนะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อสำริดนะครับปางซ่อนหาวัดอนงครับ สวยงามมากนะครับพิมพ์มีชฎานะครับ พระปางซ่อนหา หลวงพ่อทับนะครับวัดอนงครับองค์นี้พิเศษเป็นเนื้อสำริดเก่า งดงามมากครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระบ้านยอดนิยม EP ที่122ของดีประจำวันหยุดวัน ลุ้นโชคกันนะครับ ด้านบนเป็นพระปิตานะครับสวยงามนะครับ ปางซ่อนหา วัดอนงครับหลวงพ่อทับ สภาพเก่าๆสวยๆนะครับ เนื้อสำริดครับ แคล้วคลาดคงกระพันสุดยอดนะครับตามตำรานะครับวัดอนง อีกหนึ่งรายการเหรียญหล่อโบราณนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เมื่อวานได้มาเป็นพิมพ์ใหญ่รูปไข่ใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ2478เหรียญหล่อโบราณนะครับรูปไข่ ได้หนาได้สวยได้เก่าครับ2478นะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพมหานคร สวยเก่าคมชัดครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับสาย พระหล่อโบราณเก่า ยอดนิยมสุดๆนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพง สภาพสวยงามตามนี้นะครับเนื้อโลหะ เนื้อสำริดครับ สุดยอดหายากนะครับรูปไข่เล็ก เก่าๆเดิมๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิเหรียญยอดนิยมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับจังหวัดชัยภูมิครับเจ้าพ่อพญาแล เหรียญลูกไข่รุ่นแรกนะครับ ประมาณปี2476นะครับ หลังยันครับ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลครับ สภาพสวยคมชัดนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญ ยอดนิยมนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ เจ้าพ่อพญาแล ยังสวย แล้วก็กิ่งโบราณนะครับ เนื้อสำริดนะครับ อุดข้างครับ เป็นพระกิ่งเก่า เนื้อสำริดสวยงามมากนะครับ เป็นสุดยอดพระกิ่งไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ กิ่ง 79 วัดสุทัศน์นะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพเนื้อสำริด พิมพ์สวยโบราณนะครับ งดงามสุดนะครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อเก่าและจัดมากๆนะครับ เป็นพระกิ่งโบราณยอดนิยมนะครับ กิ่ง 79 วัดสุทัศน์อุดข้าง สวยงามนะครับ หน้าใหญ่ๆนะครับ โบราณมากๆนะครับ เนื้อสำริดเก่า สมเด็จพระสังฆราชแพนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลายรายการนะครับ ชอบใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม